สวัสดี FC และพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ในวันนี้ผมก็ได้พาทุกท่านมาที่ สำนักปฏิบัติธรรมภูพนาราม หรือสำนักสงฆ์ถ้ำเขาปง ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในวันนี้ผมก็ได้มาพบกับ ท่านแม่ชีวัน ซึ่งท่านได้ กรุณา พาผมเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ และได้เล่าถึงประวัติความเป็นมาของสถานที่แห่งนี้ และหลังจากนั้น ท่านแม่ชีก็ได้พาผมเข้าไปกราบนมัสการท่านอาจารย์ และผมก็ได้นั่งสนทนา ถึงประวัติความเป็นมาของท่านกันอยู่พักใหญ่ จนทำให้ผม รู้สึกมีความเลื่อมใสศรัทธาและตัดสินใจว่า ผมจะต้องกลับมาที่นี่อีกครั้ง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี สวัสดี FC และเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมโกกุ้งครับ ในวันนี้ผมก็ได้เดินทางมาที่ หมู่ที่ 10 ตำบลกระเปาอำเภอคีรีรัฐนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็คือ สำนักปฏิบัติธรรมภูพนาราม หรือ สำนักสงฆ์ถ้ำเขาปงนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมจะ มานอนค้างคืนกันที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับ คืนนี้ก็ กุฏิไม้ไผ่หลังนี้เลยครับที่ ผมจะอาศัยหลับนอนในค่ำคืนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าไปดูว่า ภายในสำนักสงฆ์แห่งนี้ มีอะไรเป็นที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอเป็น สะพานบุญ ให้กับ พี่น้องชาว YouTube FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทางวัดมี กิจกรรมอะไรกันบ้างที่ เราจะได้ร่วมบุญกันครับ โอเคครับเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ อยู่ดีๆฝนก็ตกมาเฉยเลย <laughs> ไม่ร้อนนะ <laughs> แต่จะเป็นไข้เหรอ สำหรับ กิจกรรมของทาง สำนักปฏิบัติธรรม ภูพนารามนะครับ ที่เรายังสามารถจะร่วมบุญกันได้นะครับ ก็คือ สมทบทุนสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ตอนนี้ก็ยังขาดแคลนปัจจัยกันอยู่อีกเยอะนะฮะ ท่านผู้ใดสนใจก็สามารถ มา ร่วมบุญกันได้เลยครับตามเลขที่บัญชี ในป้ายนี้เลยนะครับ สำหรับสายพญานาค นี่เลยครับ อาจารย์นาคาตาทิพย์นาคานฤบดินทร์ พร้อมด้วยลูกศิษย์นะครับ ตอนนี้ท่านอาจารย์ก็กำลังจะสร้าง องค์ปู่พญานาคทั้ง9องค์นะครับ เพื่อนำไป ไว้อย่างแท่นบูชาของภายในถ้ำนาคาธิบดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่า ด้านในถ้ำเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ส่วนบริเวณด้านนี้ ก็กำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับ จะเป็น ศาลาการประเรียนศาลาปฏิบัติธรรมของทาง สำนักปฏิบัติธรรมนะครับ ท่านผู้ใด มีจิตศรัทธาก็สามารถ มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันได้นะครับ นี่ก็จะเป็น รูปปั้นของ องค์ปู่พญานาคนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วถ้าผมจำไม่ผิดอาจารย์เขาจะสร้างทั้งหมด9องค์นะครับ เพื่อจะ นำไปไว้ยังแท่นบูชา ที่ถ้ำนาคาธิบดีแห่งนี้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นทางเดินไปยังถ้ำจุดแรกนะครับ ซึ่งก็จะมี รูปปั้นองค์ปู่พญานาคองค์ดำอยู่นะครับ จะเดินเข้าไปดูด้วยกันครับ สรีระของท่านก็จะ ยาวไปถึงปากถ้ำเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าถ้ำนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในพร้อมๆกันครับ ลมโกรกสบายมากครับท่านผู้ชม ครับ ถ้ำก็จะทะลุ ไปยัง ด้านบนของภูเขานะครับ สำหรับถ้ำแห่งนี้ก็จะมี จุดหนึ่งครับที่น่าสนใจที่ผมยัง ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ จุดนี้ก็คือ รอยฝ่าพระหัตถ์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ จะเป็นรอยพระหัตถ์ด้านซ้ายนะครับผม ไปมาหลายที่ครับเคย สำหรับผมนะเคยเห็นแต่ รอยพระบาทนะครับแต่ที่นี่ ผมจะมาเจอรอยพระหัตถ์นะครับของพระพุทธองค์ เดี๋ยวไปดู ถ้ำอีกด้านหนึ่งครับซึ่งเป็นถ้ำด้านบน ก็จะเป็นถ้ำนาคาธิบดีนะครับ เป็นถ้ำที่ อาจารย์เชิญรูปปั้นองค์ปู่พญานาค ไป ไว้ด้านในถ้ำนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงระหว่าง การสร้างบันไดไม้ เพื่อให้ สาธุชนทั้งหลายที่มา ทำบุญทุกท่าน ใครที่อยากจะ เข้าไปเที่ยวไปเยี่ยมชมภายในถ้ำก็จะได้มีความสะดวกสบายในการ เข้าชมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลอง เข้าไปดูถ้ำด้านบนพร้อมๆกันครับ ฝนเริ่มลงหนักเข้าเรื่อยแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นไปหาที่หลบฝนด้านบนกันก่อนครับ โน่นครับ ตอนนี้ผมก็ได้ปีนลงมา ด้านล่างแล้วครับ อยู่ปากทางเข้าถ้ำแล้วครับ ครับ โอเค เดี๋ยวลองไปดูในถ้ำด้วยกันครับ นี่ก็คือ บรรยากาศ ภายในถ้ำครับ เมื่อเราลงมาถึงด้านล่าง ลมโกรกเย็นสบายครับไม่ร้อน นี่ครับ ก็จะมี ทางเดินไปสองทางนะครับด้านนี้ทางหนึ่ง แล้วก็ ลงไปด้านล่างนี้อีกทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมลงไป ดูด้านล่างก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านล่างนะครับ สำหรับ ท่านบูชาตรงนี้ก็ จะสร้างไว้สำหรับ นำองค์ปู่พญานาค มา ไว้ที่นี่นะครับ ไปยังถ้ำด้านล่างนี้ ด้านล่างก็จะเป็นส่วนของ ถ้ำ พญา นาคราชนะครับทั้ง9องค์ จะนำมาไว้ด้านล่างนะ ครับ ของถ้ำก็ สูงพอสมควรครับ นะครับ เป็นในลักษณะเป็นเบ้าขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เป็น ริ้วรอยเหมือนการ ตกแต่งขีดเขียนนะครับ แต่ไม่ได้มีมนุษย์มาขีดเขียนนะฮะ ก็เป็นร่องรอยทางธรรมชาติ เพดานถ้ำก็ ถ้ามองด้วยสายตาน่าจะสูงประมาณ ไม่เกิน20 เมตรครับ ประมาณ10 กว่าเมตร โอเค แมลงปอนะฮะ เกาะแล้ว นี่ก็ จะเป็น ลักษณะของผนังถ้ำแห่งนี้นะฮะ ที่น้องแมลงที่บินมา หายไปไหนละ นี่ก็ เป็น โดยรอบของ ด้านล่างครับ เดี๋ยว เราขึ้นไปดู ชั้นบนกันครับ โอเคเดี๋ยวเรา ลองขึ้นไปดู ด้านบนกันครับ ซึ่ง บริเวณด้านบนก็ จะ สร้างเป็น เมืองสวรรค์จำลองนะครับ ของถ้ำแห่งนี้ ส่วน ด้านล่างที่เราไปเมื่อกี้ก็ จะจำลองเป็นเมืองบาดาลนะครับ ด้านบนก็จะ สร้างเป็นแท่นไว้ เพื่อประดิษฐานองค์พระพุทธรูปครับ ก็จะเป็นเพดานถ้ำด้านบนนะฮะ เดี๋ยวเรา ลองเดินขึ้นไปดูชั้นบนด้วยกันครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น รากไทรนะครับ ลุมาจากผนังถ้ำด้านบนเลยครับ สาธุครับ ตอนนี้เราก็ได้ ขึ้นมาถึง จุดด้านบนสุดของถ้ำแล้วนะครับ ของถ้ำก็ จะทะลุขึ้นไปบนยอดเขาแล้วนะครับ โอเคครับ สิ้นสุดการสำรวจถ้ำครับ ตอนนี้ผมก็ได้กลับขึ้นมาจากในถ้ำแล้วนะครับ ก็ทั้งเสื้อทั้งกางเกงครับ เรียบร้อยเปียกหมดเลยฮะ ไม่รู้ว่าเปียกเหงื่อหรือฝนกัน รวมกันทั้งสองอย่างเลยครับ ตอนนี้ก็ชุ่มเหงื่อแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวจะกลับไปอาบน้ำพักผ่อนสักหน่อยนะครับ แล้วก็เจอกันตอนค่ำอีกทีครับผม
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ หลังจากที่ผมได้ไปร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูกุฏิ ไม้ไผ่ที่ผมพักในคืนนี้นะครับ
โอเค ตอนนี้ผมก็มาถึงกุฏิที่พักแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นกุฏิไม้ไผ่นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูภายในกันนี่ครับคืนนี้ผมก็จะนอนพักในกุฏิหลังนี้นะครับ เป็นกุฏิไม้ไผ่แต่ก็มีห้องน้ำในตัวครับผมบรรยากาศโดยรอบก็เงียบสงบดีมากครับฝนเริ่มลงเม็ดนิดหน่อย เดี๋ยวคืนนี้ผมอาจจะต้องเข้านอนไวหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวประมาณตี 4หัวรุ่งก็จะต้องตื่นไปทำวัดเช้านะครับเอาไว้ทักทายกันพรุ่งนี้ตอนเช้าอีกครั้งนะครับสำหรับคืนนี้ก็กุดไนท์ครับผม
อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 3กว่าๆแล้วครับ ก็ตื่นนอนแล้วครับ เตรียมตัวจะไปทำวัดเช้ากันครับ ช่วงตี 3กว่าๆของที่นี่อากาศกำลังดีครับ ไม่ร้อนจนเกินไปไม่หนาวจนเกินไปครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะเข้าห้องน้ำ อาบน้ำแปรงฟันเพื่อ เตรียมตัวไปทำวัดเช้าครับผม นี่ก็จะเป็น บรรยากาศโดยรอบของ สำนักปฏิบัติธรรมครับ ตอนนี้ก็ เวลา ตี 4 หัวรุ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำวัดเช้ากันที่ ในถ้ำเหมือนเดิมครับ อากาศดีมากครับยามเช้า เดี๋ยวก็ จะ นั่งรอกัน บริเวณนี้นะครับ ตอนนี้ก็สวดมนต์ ทำวัดเช้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับผมก่อนเดินทางกลับจังหวัดภูเก็ต ก็เช้านี้ก็เสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะ อาบน้ำเปลี่ยนผ้าแล้วก็ กราบลาท่านอาจารย์กับ ท่านแม่ชีวันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะฮะ